มีขายให้อยู่ ถ้าสิซื้อก็ติดต่อได้อยู่ พอได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยง เฮ็ดเกษตรกร
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพึ่งตนไม้แล้วครับผมมาพบอีกฟาร์มหนึ่งครับผมฟาร์มแพะเนาะครับผม อยู่บ้านอยู่วัฒนครแหละครับผมอยู่บ้านสนามบินน้อยนะครับเนาะเพิ่นก็อยู่อยู่นำกันพี่น้องหมู่บ้านนี้เพิ่นสิเลี้ยงแพะหลายพี่น้องเลี้ยงหลายฟาร์มเลยครับผมแต่ที่ผมมาถ่ายของผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ของผู้ใหญ่บ้านว่าเพิ่นสิมีแพะจักโตเนาะครับเนาะแล้วก็เราสอบถามเพิ่นว่า เพิ่นการเลี้ยงเป็ดไปมาจังไหนเนาะครับเนาะ ถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมซื้อหยังน้อเนี่ยครับผมนี่
อันนี้ชื่อฟ้าจ้า ชื่อจริงชื่อรัตนากรถาบ้องมีค่ะ
ถามมั่งมีเนาะ
ค่ะ
ครับผมเลี้ยงแพะมาโดนแล้วบ่ครับนี่
ก็เลี้ยงแพะมาได้ปีกว่าๆแล้วค่ะ
โอ้ครับผมเป็นจั่งใดรายได้ดีบ่ครับ
ก็รายได้ก็พออยู่ได้อะค่ะเพราะว่า
โอ้
มันหมุนเวียนน่ะค่ะ
หมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเอาเป็นรายได้รายได้รายได้เสริมเนาะ
ค่ะ รายได้เสริมค่ะ
ครับผมแต่ก่อนเราเฮ็ดหยังแหน่ครับผมแต่ก่อนมัน
ก็แต่ก่อนก็ปลูกมันทำเกษตรกรน่ะค่ะ ปลูกข้าวปลูก
อ๋อ
ปลูกมันน่ะค่ะ
ครับผมอืมเดี๋ยวเราก็จั่งหันมาเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลองมามีอาชีพเสริม
ครับผม
พอจะได้หมุนเวียนในไอ้ครอบครัวอะค่ะ
ครับผมแต่ว่ารายได้มันมันเป็นจั่งใดครับผมมันขายเป็นเดือนหรือขายเป็นปีครับผมนะของแพะนี่แหม
ค่ะ ก็ถ้าว่าเรา มีคนมาซื้อหรือว่ามาขะ มา อยากได้จั่งซี้เราก็ขายออก
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
เราก็ขายออก
แต่ถ้าเราจำเป็นเราก็
อืม
ติดต่อพ่อค้าเขามาซื้อเราก็ได้ค่ะ
อื ม อ๋อมาซื้อก็ได้เนาะครับเนาะอ๋อครับผมเราลงทุนที่แรกเราลงทุนหลายบ่ครับเนี่ย
ได้ค่ะ ก็ลงทุนก็บ่ค่อยหลายเดะ แม่หนึ่งก็
อืม
แปดเก้าพัน
อ๋อแปดเก้าพันเนาะ
ค่ะ
นี่เนาะนี่แม่มันนี่เนาะ
ค่ะ
นี่แม่มันเนาะนี่เนาะ
อันนี้แม่นี่ให้ลูกดี
แม่ โอ้แม่นี่ให้ลูกดีบ่นี่โอ้นี่พี่น้อง
ค่ะอันแม่นี่ได้สามตัวเลยนี่
อ้าวแฝดสามบ่เนี่ย
แฝดสามค่ะ
โอ้พี่น้อง
อยู่ครบเบิด อั่น
อื
แพะนี่เลี้ยงง่ายเด้อค่ะ
ม
เพราะว่าเขาธรรมชาติ
บ่ อ๋อ
เขาจะอยู่แบบธรรมชาติแบบ บ่ชื้นนะคะ
ครับผม
เวลาฝนตกฝนอิหยังจั่งซี้ เขาก็สิเข้าร่มเข้าหยัง
อ๋อ
เขาสิบ่ออกมาตากฝน
อ๋อเขาสิเป็นแพะที่สะอาดแม่นบ่อ๋อครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ เลี้ยงง่ายธรรมชาติค่ะ
อ๋อเลี้ยงง่ายเนาะเลี้ยงง่ายกว่าหมูอะ <laughs> เลี้ยงง่ายกว่าหมู <laughs> บ่
ค่ะ โอ้ เลี้ยงง่ายมาก แค่ให้ แค่ให้กฐินกับอาหารเสริม เวลาเขาท้องนี่ก็ต้องซื้ออาหารเสริมมาให้เขากินแหน่
อ๋ออาหารเสริมว่าติ
ค่ะ
อาหารเสริมมันเป็นแบบใดเนาะบอกพี่น้องแหน่แหน่ครับผม
ก็ เขาเรียกว่าไอ้อิหยังนะ ไอ้อาหารแพะนั่นแหม
เกลือแร่บ่หรือว่าจั่งใด
มีเกลือแร่นำก็ดี
อ๋อมีเกลือแร่แล้วก็อาหารแพะเนาะ
ฉีด ค่ะ ฉีดยาบำรุงให้แหน่จักหน่อยฆ่าพยาธิเขาแหน่จักหน่อยแต่ละแต่ละครั้ง
อืม อ๋อ ครับยาบำรุง อ๋อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
การดูแลรักษามันเนาะ
ค่ะ
ครับผมอืม
ก็เลี้ยงบ่ยากอะค่ะ เพราะว่าปล่อยตามธรรมชาติเขา
ครับผมแต่มันตั้งท้องนี่จักเดือนมันตั้งท้องนี่แหม
ห้าหกเดือนก็ ก็ได้แล้ว ปีหนึ่งได้ลูกสองครั้ง
อ๋อ
ค่ะ ลูกเขานี่แม่หนึ่งออกสองตัวก็มีสามตัวก็มีอะค่ะ
อ๋อ บ่โอ้
ค่ะ
ผม พี่น้องมัน มันก็ออกเร็วอยู่เดะเนาะ
ออกเร็วค่ะ ได้แบบ
อ๋อ
ได้แบบผลผลิตดี
อืม
ดีกว่างัว งัวปีละตัว แต่นี่เขาสอง ไอ้ ปีหนึ่งเขาได้สองเทื่อ
ครับผม งัวปีละตัวก็จักสิได้บ่ได้ว่าติ
ค่ะ
บักห่าเป็นหมันซ้ำว่าติ <laughs> เออ
แม่น <chuckles> อะอันนั้นมันเสี่ยง อันนี้บ่มีความเสี่ยงค่ะ
ครับพี่น้องแม่นบ่นี่ ครับผม
ค่ะ บ่มีความเสี่ยงดอก
งัวบักห่าเป็นหมันพร้อมเดะเนาะ
แม่นค่ะ
เลี้ยงมาปีหนึ่งห่าบ่ ทับเท่าใดก็บ่ติดว่าติเพิ่นว่าเนาะเออนี่พี่น้อง
แม่นค่ะต้องผสมแล้วผสมอีก
แม่น
ค่ะ
ค่าผสมดอกก็แพงว่าติเพิ่นว่าเนาะครับผม
ค่ะ
นี่แพะนี่
อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาติแค่เขาบ่ชอบไอ้ความชื้น
ครับ อ๋อ ความชื้นเนาะ
ค่ะ ความชื้นความแบบอึดอัด
อืม
แออัด แล้วก็ความเหนอะหนะเขาบ่ชอบดอก
ครับผม ครับผม
นี่ธรรมชาติแบบนี้เขาอยู่ได้ค่ะ
ธรรมชาติเพิ่นแห้งแห้ง แห้งๆแล้งๆนี่เนาะ
ค่ะ
อืม แต่ว่าพวกอั่น
ถ้าหน้าแล้งนั้นก็ปล่อยเขาไปกินตามธรรมชาติเขาก็กินหญ้าได้อยู่
อ๋อ อ๋อ เรา เรา เราไล่ทุ่งก็ได้บ่ครับนี่
ได้ค่ะ
อ๋อพี่น้องไล่ทุ่งก็ได้
อันนี้แฮ่งแฮ่งแข็งแรงดีอีกซ้ำ
อืม
แต่ระมัดระวังการที่ว่าออกไปข้างนอกเขาสิฉีดยาฉีดหยังอันตรายกับเขา
อ๋อถ้าเป็นที่เราก็บ่เป็นหยังเนาะอ๋อ
ค่ะ
นี่พี่น้อง
เลี้ยงง่ายอยู่เดะหนูว่า
ครับผม มันดีกว่าครับพี่น้อง เพราะว่าแพะนี่ถ้าเรามีที่เราก็ไล่ทุ่งได้เลยครับผมนี่
ได้ค่ะ
เออได้โลด เราก็ให้กินกฐินแหน่
เขาชอบธรรมชาติ
อืม เขาชอบธรรมชาติเนาะ
แฮ่งออกทุ่งกว้าง ๆ เขาแฮ่งแข็งแรง
อ๋อ มันได้ออกกำลังกายเนาะ
บ่ต้องไป ที่แคบ ๆ ค่ะ
แม่นครับผม บ่ต้องขังมันเนาะ
บ่ต้องขังมันหลาย
อืม นี่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง
ถ้าเราจำเป็นเราขังมันก็ให้อาหารให้พอเพียงเขา
อ๋อ ครับผม
ค่ะ เป็นเวลา
เป็นเวลาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ถ้าให้กฐิน ดึ ขะ กักขังเขานี่ให้กฐินหนูของ ของหนูสองเวลาเดะ เช้าแลง
อ๋ออ๋ออ๋อให้สองเวลาบ่ครับผม
แต่ว่าต้องเต็มที่ ค่ะ
อ๋อ ให้สองเวลาเช้าแลง
ก็แล้วแต่คนเลี้ยงอีกนั่นล่ะ
ก็แล้วแต่คนเลี้ยงเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่คนเลี้ยงว่าสิมีเวลาบ่เนาะ
รักหลายก็เลี้ยงหลาย
อืม
รักน้อยก็เลี้ยงน้อยแล้วแต่เด้อ
เลี้ยงน้อยเนาะครับเนาะ อืม ครับผม
ค่ะ แล้วแต่เขาสิชอบสัตว์
อืม มีแต่ตัวงามเนาะนี่เนาะโอ้
เลี้ยง ค่ะ
มีตัวงามพี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับผม
อันนี้พันธุ์ธรรมชาติ
อืม คอกมันก็อยู่พู้นบ่นี่
คอก
อีตัวพู้นคือจะไปอยู่พู้นตัวพู้น
ตัวพู้นเขา เขาร่ม
โอ้ เขาล้มพี่น้อง เพิ่น ผมเบิ่งคอกมันครับผม
เออ
อืม คอกมันนี่ ไอ้ตัวน้อยครับผม อืม
พู้นแม่มัน
อืม
แม่นั่นสามตัว
โอ้ แม่น่ะสามตัวบ่อืม
ค่ะ
พี่น้อง บรรยากาศก็ดีแหล้วพี่น้องพู้นน่ะ เห็นบ่
ค่ะ
พู้นเบิ่งพื้นที่พู้นพี่น้องเบิ่ง เบิ่งข้างข้างมันเด้อพู้น พู้น แดดมันส่องเนาะพี่น้องเนาะพู้น มันก็สะท้อนแสงพู้น พู้น พื้นที่มันหลายพี่น้อง
ง่าย เลี้ยงง่ายกว่าวัวกว่าควาย
มันกว้าง เลี้ยงง่ายกว่างัวเนาะ เอ
ค่ะ
อ นี่พี่น้องครับผม
วัวควายก็เลี้ยงยากอยู่
อืม อืม
อันนี้มัน มันได้ผลผลิตไว
ผลผลิตไว
ค่ะ
มันก็ได้ง่าย
ได้ง่าย
ได้ง่ายกว่าเรา เรา เราไปลงทุนแล้วก็การเสี่ยงก็สิน้อยอยู่เนาะ
ความเสี่ยง ความเสี่ยง จากร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ และเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
กะ กะเจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือการดูแลรักษาอะเนาะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ การดูแลรักษาของเขา
เออ ครับผม อืม
แล้วก็ที่พักที่หยังของเขา
ครับผม ต้องทำความสะอาดบ่อยบ่อยเนาะ
แล้วก็อา อาหาร
อืม
ที่พักของเขา ถ้าว่านั่นนั้นบ่ต้องไปดูแลเขาเลย เขาสิเป็นของเขา
อืม อืม
ขอแค่อาหารน่ะบ่ขาด
ครับผม
ค่ะ
เราได้กินพวก อั่น หัวอาหารพวกหยังให้เขาบ่
หัวอาหารนี่ล่ะค่ะ ที่ว่าอาหารเสริมที่หนูว่า
อ๋ออาหารเสริมเป็นหัวอาหาร อาหารแพะนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
หัวอาหารนั่นล่ะ
หัวอาหารเสริมเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ เวลาเขาตั้งท้องนี่ก็ซื้อหัวอาหารมาให้เขากินนำแหน่
อืม หัวอาหารให้เขากินนำแหน่เนาะอืม
หรือ หรือแล้งหลายก็เอาหัวอาหารมาเสริมให้เขากินนำแหน่ค่ะ
ครับผม ครับผม อืม มันจะ มันจะ มันจะเด่นดีกว่ากันเนาะ กินแต่ก็กินหลายมันก็อันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือจั่งคนล่ะพี่น้อง กินหลาย
แม่น
กินแต่อย่างเดียวหลายก็เซ็งว่าติ ก็อยากกินนั่นกินนี่แหน่คือจั่งว่าเนาะ
ค่ะ
ก็คือจั่งเราล่ะ
ค่ะ
พวกสัตว์พวกหยังก็คือจั่งเรานี่ล่ะพี่น้อง อืม
ค่ะ
การกินการหยังก็ต้องสับเปลี่ยนแหน่เนาะ
ค่ะ
อืม ครับผม ได้ข่าวว่าสิขายตัวใดล่ะครับผม หรือว่าปล่อยไปเบิดแล้วครับผมนี่
อันนี้ปล่อยเบิดแล้วล่ะเขามาจองเบิดแล้ว
อ๋ออ๋อ
บัดทีนี้เราก็สิหมุนเวียนเรา
อ๋อ
มัน เรามีไอ้ ทางการเกษตร
อืม อ๋อ
หน้าเกี่ยวข้าว เรา เราดูแลบ่ทั่วถึงย้าน
อ๋อครับผม
ย้านแบบว่าเราหา หาอาหารให้เขาบ่ทั่วถึง
อ๋อ ครับผมอืม
ก็เลยปล่อยให้ญาติพี่น้องไปแหน่
อ๋อ ปล่อยให้ญาติพี่น้องไปแหน่เนาะครับผม
ค่ะ ให้เขาไปเลี้ยงช่วย
อืม เอาไปเลี้ยงช่วยกันเนาะครับเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ก็นี่เพิ่นก็ปล่อยไปแล้ว เขาก็มาจองมาแล้วว่าติ
ค่ะ ค่ะ เขาจองมาเบิดแล้วค่ะ
จองมาเบิดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเราก็สิเอาเข้ามาอีกอยู่บ่ครับผม
เอาเข้ามาอีกอยู่
อื
เพราะว่ารักหลาย
ม
อั่น มันเป็นผลผลิตเสริมของเรา
อืม อืม เราออก เรา คือจั่งว่าเพิ่นอยากได้หลาย พี่น้องอยากได้หลาย เราก็ขายไปเพิ่นไปเบิดเลย แล้วเราก็ไปซื้อมาใหม่
เออยกคอกก็ได้ แบ่ง แบ่งขายก็ได้แล้วแต่
อ๋อแบ่งขายก็ได้อืม แต่เราก็ให้เพิ่นไป แล้วเราจั่งซื้อมาใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราจั่งเอาเข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อือ จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง
หมุนเวียน
ก็คล้ายคล้ายว่าซื้อมาขายไปจั่งซี้เนาะ เราก็เฮ็ดเป็นธุรกิจจั่งซี้ล่ะครับผม
ค่ะ
ได้กำไรเล็กเล็กน้อยน้อยก็ช่างมันว่าติ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการค้าขายเนาะ
ได้กำไรอยู่ค่ะ ค่ะ
ครับผม ถ้าพี่น้องอยากได้ก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้เนาะ
ค่ะ
ว่าอยากได้ตัวใดตัวใด อยากจะขอเบอร์โทรพี่น้อง อ่า เพิ่นไว้ใส่ในใต้คลิปไว้เนาะ
ค่ะ
ว่าอยากได้แพะท้องแพะหยังก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผม เพราะว่าเพิ่นมีขายตลอดล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็หมุนเวียนไปเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็สิไปหามาเพิ่มใหม่อีกคือกัน
ครับไปหามาเพิ่มใหม่คือเก่าว่าติ
หมุนเวียนกันไปก็ไปหาเขาคนอื่นเขาก็มาเลี้ยงใส่กันคือเก่า
ครับ เวียนกันไปครับผม อืม ครับผม ก็คือกันล่ะทุก ๆฟาร์มล่ะครับผม
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ซื้อตัวนั้นแหน่ตัวนี้แหน่มาเข้ากันเนาะเพราะว่ามันมีลูกค้ามามันก็ขายไปเนาะ
ค่ะ ค่ะตัวใดอยากได้เขาสอ
ก็เฮ็ดกัน
เขาอยากได้ก็ให้เขาไป
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับผม เอามาฝากเบอร์โทรพี่น้องแหน่ว่า อั่น เบอร์โทรหยังแหน่ห่าพี่น้องเพิ่นอยากมาโทรมาสอบถามครับผม
ศูนย์แปดสี่ ค่ะ
เบอร์โทรหยังแหน่ครับผม
ศูนย์แปดสี่ สามสี่หนึ่ง
ครับผม
หกห้าเจ็ดสอง นะคะ
ครับผม
ถ้าอยากได้อยาก เอ่อ ติดต่อมาได้ค่ะ ในเบอร์นี้แหละค่ะ
เบอร์นี้เนาะครับเนาะ เอาบอก
ค่ะ
บอกใหม่ครับผม
ศูนย์แปดสี่สามสี่หนึ่ง
ศูนย์แปดสี่ สามสี่หนึ่ง
หกห้าเจ็ดสองค่ะ
หกห้าเจ็ดสอง เนาะ ครับชื่อหยังน้อนี่เจ้าของฟาร์มนี่
ค่ะ ชื่อฟ้ากับผู้ใหญ่เปียค่ะ
ซื้อฟ้ากับผู้ใหญ่เปียเนาะครับเนาะเจ้าของฟาร์มเพิ่นเด้อครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพี่น้องอยากได้เด้อครับเด้อก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้เพิ่นมีแพะหลายอยู่ครับผมไม่ว่าช่วงนี้ลูกค้าจองลูกค้าซื้อไปเพิ่นก็
ค่ะ
ขายไปนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาไว้เอามาไปซื้อมาไว้คือเก่าแล้วเพิ่นก็มาขายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพี่น้องอยากได้ก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผมเพิ่นมีขายตลอดแหละครับผมก็โทรมาสอบเพิ่นเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมไปพี่น้องเพิ่งบรรยากาศแพะผมไปแล้วคุณ
ค่ะ
สงสัยมันอิ่มแล้วเนาะมันย่างพุ่นเลยเนาะครับผม
พู้นแหล้ว เขาร่มแล้วค่ะ
ปุ่ม ปุ่มย่างแล้วมันก็เข้าร่มไปแล้วครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมก็ขอบคุณครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับด้วยคลิปนี้ก็จากกันไปต้องคำเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยครับเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีจ้า